อันดับที่ 10 เพนิซิลลิน ในอดีตมีผู้คนมากมายตายด้วยการติดเชื้อแบคทีเรียเพียงเล็กน้อย อย่างเช่นการคลอดบุตร การถอนฟัน ปอดบวม หรือแม้แต่แผลถลอก โดยจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียพื้นฐานอย่างสเตปโตคอคคัสและสเตฟิไลคอคคัสที่ในสมัยนั้นยังไม่มีวิธีรักษาโดยตรง ทำได้แค่เพียงตัดอวัยวะที่ติดเชื้อออกไป หรือไม่ก็สวดภาวนาต่อพระเจ้าจนกระทั่งในปี 1928 เซอร์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิงค้นพบว่าเชื้อราเพนิซิเลียมสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ แต่ทว่าในตอนนั้นก็ยังสกัดออกมาได้ไม่สมบูรณ์และประสิทธิภาพไม่คงที่ ต่อมาในปี 1940 นักเภสัชวิทยาอย่างนายโฮเวิร์ด ฟอรีและเออร์เนสต์ เชนสามารถพัฒนายาเพนิซิลลินออกมาได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นไม่กี่ปีต่อมาก็มีการนำไปใช้รักษาทหารอังกฤษและสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 สามารถลดจำนวนทหารเสียชีวิตจากแผลติดเชื้อได้ 90% จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเพนิซิลลินก็กลายเป็นรากฐานของยาปฏิชีวนะสมัยใหม่ทำให้การผ่าตัดเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีส่วนทำให้อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์เพิ่มขึ้นด้วย อันดับที่ 9 แอสไพริน ก่อนศตวรรษที่ 20 โรคหัวใจและหลอดเลือดคือนักฆ่าอันดับต้นๆของมนุษยชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะลิ่มเลือดอุดตันหัวใจวายเฉียบพลันและหลอดเลือดในสมองแตกซึ่งการป้องกันและการรักษานั้นทำได้อย่างยากลำบากเต็มที่ก็ให้ผู้ป่วยเลี่ยงอาหารมันๆหรือไม่ก็ฝากชีวิตไว้กับการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงสูงสุดๆโดยในช่วงปี 1900 ถึงปี 1950 ในยุโรปและสหรัฐมีผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจปีละหลายล้านคนและเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตชายวัยทำงานมากที่สุดแต่ในขณะนั้นพวกเขายังไม่รู้เลยว่ายาที่สามารถป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรคนี้ได้มันมีอยู่ในตลาดมานานแล้วและนั่นก็คือแอสไพรินที่ถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปี 1897 แต่ณขณะนั้นคิดว่ามันเป็นแค่ยาแก้ปวดเท่านั้นโดยสิ่งที่ทำให้มันเปลี่ยนโลกจริงๆเกิดขึ้นในปี 1980 เมื่อมีงานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่าแอสไพรินสามารถยับยั้งการจับตัวของเกล็ดเลือดป้องกันไม่ให้เกิดภาวะเส้นเลือดอุดตันและถึงแม้ว่าแอสไพรินจะไม่ใช่ยารักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดโดยตรงแต่มันก็ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงให้ผู้ป่วยได้มหาศาลถึงขนาดที่องค์การอนามัยโลกจัดให้แอสไพรินอยู่ในบัญชียาหลักที่ทั่วโลกต้องมี อันดับที่ 8 วัคซีนไข้ทรพิษ ไข้ทรพิษคือหนึ่งในโรคที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โดยในระหว่างที่ป่วยจะมีตุ่มหนองไปทั่วร่างกายสร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสให้แก่ผู้ป่วยจนส่วนใหญ่ต้องเสียชีวิตไปอย่างไม่มีทางเลือกโดยในช่วงต้นถึงกลางศตวรรษที่ 20 ไข้ทรพิษฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 300-500 ล้านคนซึ่งถือว่ามากกว่าสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 รวมกันด้วยซ้ำไปโดยในสมัยก่อนแพทย์ทำได้เพียงแค่รักษาไปตามอาการแล้วให้ผู้ป่วยนอนรอความตายเพียงอย่างเดียวจนกระทั่งในปี 1796 นายแพทย์ที่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์สังเกตเห็นสาวรีดนมวัวคนหนึ่งที่เคยป่วยเป็นโรคฝีดาษวัวแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยป่วยเป็นไข้ทรพิษเลยทั้งๆที่เธอก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันทำให้นายเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์สงสัยว่าร่างกายของคนที่เคยติดโรคฝีดาษวัวอาจจะสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับไข้ทรพิษด้วยจากนั้นเขาก็นำเชื้ออ่อนๆไปทำการทดลองอย่างจริงจังและผลที่ได้ก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆเขาจึงทำวัคซีนไข้ทรพิษเสร็จสมบูรณ์แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นเพียงแค่วัคซีนพื้นบ้านที่ใช้งานกันในพื้นที่แคบๆเท่านั้นซึ่งกว่าที่แพทย์ส่วนใหญ่จะเริ่มทำวัคซีนตามวิธีการของเขาจริงๆก็เป็นในช่วงปี 1800 ถึงปี 1850 และกว่าที่ไข้ทรพิษจะถูกกำจัดออกไปจากโลกอย่างสมบูรณ์ก็ปาเข้าไปในปี 1980 อันดับที่ 7 อินซูลิน ในอดีตนั้นมีคำกล่าวว่าเบาหวานคือโรคประหารชีวิตแบบช้าๆเพราะในยุคก่อนปี 1921 ใครก็ตามที่ป่วยเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 เท่ากับว่าจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นซึ่งความน่ากลัวของมันก็คือร่างกายผู้ป่วยจะไม่สามารถผลิตอินซูลินขึ้นมาเองได้ในขณะที่น้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้นสูงขึ้นแต่จะเข้าไปในเซลล์ไม่ได้ทำให้เซลล์ขาดพลังงานอย่างรุนแรงทำให้ร่างกายอ่อนล้าขาดน้ำและซูบผอมแล้วก็จะนำไปสู่ภาวะเสี่ยงอื่นๆจนทำให้เสียชีวิตในที่สุดแต่จุดเปลี่ยนทางการแพทย์มาถึงในปี 1921 เมื่อนักวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างนายเฟรเดริกแบนติงและนายชาลเบสสามารถสกัดอินซูลินออกมาจากตับอ่อนสุนัขได้สำเร็จจากนั้นก็เอาไปทดลองกับผู้ป่วยที่เป็นเด็กชายวัย 14 ปีซึ่งป่วยเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 และคาดว่าน่าจะมีชีวิตต่อได้อีกแค่ปีเดียวและหลังจากที่ฉีดอินซูลินเข้าไปปรากฏว่าเด็กคนนี้มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆระดับน้ำตาลลดลงร่างกายมีเรี่ยวแรงสามารถกลับมากินอาหารได้ตามปกติและอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆก็ค่อยๆหายไปจากนั้นไม่นานนักจึงมีการผลิตอินซูลินออกมาในเชิงอุตสาหกรรมและช่วยยืดอายุผู้ป่วยเบาหวานจาก 1-2 ปีเป็นหลายสิบปีคนในสมัยนั้นจึงถือว่าอินซูลินคือหนึ่งในปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ที่สามารถช่วยชีวิตผู้คนนับล้านจากทั่วโลก อันดับที่ 6 ผงเกลือแร่ ในช่วงก่อนปี 1960 โรคอุจจาระร่วงและอหิวาตกโรคเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของเด็กทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศยากจนของเอเชียและแอฟริกาอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงมันจะทำให้ร่างกายของเด็กๆเข้าสู่ภาวะสูญเสียน้ำและเกลือแร่อย่างรวดเร็วทำให้น้ำในเลือดลดลงความดันตกและช็อกจนเสียชีวิตได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงซึ่งเด็กยากจนเหล่านี้แทบไม่มีโอกาสได้รับการรักษาเลยในขณะที่การให้น้ำเกลือช่วยได้มากแต่ในสมัยนั้นก็ยังเข้าถึงยากและมีราคาแพงทำให้เด็กยากจนเสียชีวิตปีละหลายล้านคนจนในช่วงทศวรรษที่ 1960 ถึง 1970 นักวิทยาศาสตร์พบว่าแม้ว่าจะมีอาการท้องเสียอย่างรุนแรงแต่ลำไส้ของมนุษย์ยังดูดซึมน้ำและเกลือแร่ได้อยู่ถ้าหากผสมน้ำตาลกลูโคสกับโซเดียมในสัดส่วนที่ถูกต้องมันจะช่วยให้อาการดีขึ้นหลายเท่าและมีผลลัพธ์ใกล้เคียงกับการให้น้ำเกลือมากซึ่งการค้นพบที่ว่านี้ก็ทำให้เกิดผงเกลือแร่สำหรับท้องเสียออกมาซึ่งมันสามารถผลิตได้ในปริมาณมากและมีต้นทุนต่ำจากนั้นสูตรผงเกลือแร่นี้ก็แพร่กระจายไปทั่วโลกจนองค์การอนามัยโลกระบุว่านับจากปี 1978 เป็นต้นมาอัตราเด็กเสียชีวิตจากโรคอุจจาระร่วงก็ลดลงไปกว่า 90% อันดับที่ 5 ไอบูโปรเฟน ในช่วงก่อนปี 1960 คนที่ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์หรือมีอาการปวดข้อและอักเสบเรื้อรังผู้ป่วยแทบไม่มีทางเลือกที่ปลอดภัยเลยถ้าหากจะใช้โคเออีนก็เสี่ยงติดยาถ้าใช้สารซาลิไซเลตแรงๆมันก็จะกัดกระเพาะจนเลือดออกหรือถ้าหากใช้สารสเตียรอยด์มันก็จะมีผลข้างเคียงหลายอย่างทำให้ในสมัยนั้นผู้ป่วยโรครูมาตอยด์จะได้รับความเจ็บปวดทรมานซึ่งถ้าหากอยากลดความเจ็บปวดนั้นก็ต้องแลกกับผลข้างเคียงที่รุนแรงจนในปี 1961 บริษัทบูธในประเทศอังกฤษก็คิดค้นยาตัวใหม่ที่มีชื่อว่าไอบูโปรเฟนซึ่งสามารถลดความเจ็บปวดและอักเสบได้ดีมากและมีผลข้างเคียงน้อยอีกด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามต่อให้มันจะมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนก็ต้องรอการตรวจสอบที่ยาวนานมากซึ่งกว่าที่ไอบูโปรเฟนจะได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการก็ปาเข้าไปในปี 1969 หรือต้องรอนานถึง 8 ปีเต็มตัดภาพมาที่ปัจจุบันไอบูโปรเฟนไม่ได้เป็นแค่ยารักษาโรครูมาตอยด์เพียงอย่างเดียวแต่ยังถือว่าเป็นยาพื้นฐานสำหรับบรรเทาอาการปวดลดไข้ลดการอักเสบและมีใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก อันดับที่ 4 วัคซีนโปลิโอ ในช่วงปี 1900 ถึงปี 1950 โรคโปลิโอเป็นอะไรที่น่ากลัวมากสำหรับเด็กๆทั่วโลกซึ่งมันเกิดจากเชื้อไวรัสที่เข้าไปทำลายเส้นประสาทในไขสันหลังทำให้แขนขาอ่อนแรงกล้ามเนื้อฝ่อเป็นอัมพาตถาวรและมีเด็กจำนวนมากที่กลายเป็นผู้พิการตลอดชีวิตโดยตลอดทั้งช่วงทศวรรษที่ 1950 ผู้ปกครองจำนวนมากในสหรัฐถึงขั้นห้ามลูกเล่นน้ำในฤดูร้อนเพราะเชื่อว่ามันจะกระตุ้นการระบาดจากนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในปี 1955 เมื่อนายแพทย์ที่มีชื่อว่าโจนัสช็อกสามารถคิดค้นวัคซีนโปลิโอชนิดฉีดเชื้อตายเข้าไปในร่างกายออกมาได้และในปี 1961 นักวิจัยชื่อโรเบิร์ตซาบินก็คิดค้นวัคซีนชนิดหยอดปากออกมาจากนั้นก็มีการนำวัคซีนทั้งสองแบบไปใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกและมีการรณรงค์ให้เด็กทุกคนต้องเข้ารับวัคซีนกันอย่างครบถ้วนซึ่งจากความสำเร็จของทั้งสองคนนี้ก็ช่วยลดจำนวนผู้ป่วยได้มหาศาลจากเดิมที่ในสมัยก่อนจะมีผู้ป่วยโรคโปลิโอประมาณ 300,000 ถึง 500,000 คนต่อปีปัจจุบันก็เหลือเพียงแค่หลักร้อยคนเท่านั้น อันดับที่ 3 ยาลดความดัน ในยุคก่อนปี 1950 ความดันโลหิตสูงเป็นสิ่งที่แพทย์ทำอะไรแทบไม่ได้เลย มันถูกมองว่าเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตจากหัวใจวาย หรือไม่ก็เส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งการรักษาในสมัยนั้นมันทั้งอันตรายและได้ผลน้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นการงดเกลือหรือโซเดียมอย่างหนัก การสูดดมสารพิษ ganglionic blockers หรือแม้แต่การผ่าตัดเส้นประสาทเพื่อลดความดัน ซึ่งวิธีการเหล่านี้มีความอันตรายสูงมาก จนจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 1957 เมื่อมีการพัฒนากลุ่มยา thiazide diuretic ขึ้นมา ซึ่งทำให้แพทย์สามารถควบคุมความดันได้จริงเป็นครั้งแรก จากนั้นก็มีการพัฒนายากลุ่มนี้มาโดยตลอด และเมื่อถึงทศวรรษที่ 1960 ยาตัวนี้ก็ช่วยลดอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองไปกว่า 40% และลดการเสียชีวิตจากหัวใจวายได้เยอะมากเช่นเดียวกัน อันดับที่ 2 Hydroxychloroquine ในช่วงศตวรรษที่ 19-20 โรคมาลาเรียระบาดหนักในเขตร้อน ทั้งในแอฟริกา เอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้เด็กและผู้ใหญ่เสียชีวิตปีละ 1-3 ล้านคน โดยเชื้อโรคมาลาเรียมันจะเข้าไปทำลายเม็ดเลือด ทำให้มีอาการไข้สูงหนาวสั่น และเกิดภาวะช็อกจนเสียชีวิต ซึ่งในสมัยนั้น ยาที่ใช้รักษามีชื่อว่าควินิน ที่มีผลข้างเคียงรุนแรงมาก อย่างเช่นทำให้เกิดอาการหูหนวก ตาพร่า และคลื่นไส้จนเดินไม่ไหว ทำให้ผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก จนกระทั่งในปี 1940 นักวิจัยจากบริษัท Winthrop Laboratories ก็พัฒนายาที่มีชื่อว่า Hydroxychloroquine ขึ้นมา ซึ่งเป็นยาที่มีประสิทธิภาพดี และมีผลข้างเคียงน้อยมาก แต่ทว่าจะนำมาใช้ทันทีก็ไม่ได้ เราต้องทำการทดสอบความปลอดภัยอย่างถี่ถ้วน ซึ่งกว่าที่จะมีการนำยาตัวนี้มาใช้งานจริง ก็เป็นในปี 1960 หรือคิดเวลาเป็น 20 ปีเต็ม ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกก็ผลักดันยาตัวนี้เข้าสู่หลายๆประเทศ และมันก็ช่วยชีวิตผู้คนมาแล้วหลายสิบล้านคน อันดับที่ 1 พาราเซตามอล ในอันดับที่ 1 นี้ก็คงหนีไม่พ้นยาที่เรียกได้ว่าพื้นฐานมากที่สุด และมีอยู่ด้วยกันแทบทุกบ้าน กับยาแก้ปวดที่มีชื่อว่าพาราเซตามอล ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 โรคอย่างไข้หวัดใหญ่ ปอดบวมและโรคหัดทำให้เด็กเล็กๆมีไข้สูงจนชัก แล้วเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก แม้ว่าในสมัยนั้นจะมีแอสไพรินที่ช่วยลดไข้ได้ดี แต่การนำมาใช้กับเด็กเล็ก มันก็เสี่ยงทำให้เกิดภาวะเรย์ซินโดรม หรือตับล้มเหลวกับสมองบวมเฉียบพลัน จึงถือว่ามีอันตรายสูงมาก และต่อให้มียาแก้ปวดลดไข้ชนิดอื่น มันก็ยังไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆอยู่ดี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ยาพาราเซตามอลถูกสังเคราะห์ขึ้นมาครั้งแรก ตั้งแต่ปี 1877 แต่มันยังไม่แพร่หลายมากนัก จนในช่วงทศวรรษที่ 1950 ถึง 1960 ถึงจะมาค้นพบว่าการใช้พาราเซตามอลกับเด็กจะปลอดภัยมากกว่า มันจะไม่กัดกระเพาะ และไม่เสี่ยงต่อภาวะเรย์ซินโดรมด้วยทำให้แพทย์จำนวนมากหันมาสนใจยาตัวนี้มากขึ้น ซึ่งกว่าที่พาราเซตามอลจะถูกยอมรับ และใช้งานกันอย่างแพร่หลายจริงๆ ก็เป็นในช่วงทศวรรษที่ 1970 เป็นต้นมา และจวบจนทุกวันนี้แม้เราจะมองว่ามันคือยาที่สุดแสนธรรมดา แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันช่วยชีวิตผู้ป่วยหลายร้อยล้านคนทั่วโลกมาแล้ว เป็นเวลานานหลายทศวรรษ